ไหนดูโอ้โหนี่กำลังหนีบผมก็อยู่นะ
ใคร กำลังหล่อกันอยู่นะคะพี่ๆ
พี่ตีก็กำลังร้องเพลงโอ้ยมีแมวด้วยนะอ่าได้แล้วไอติมอ่าน้องสกัด ไอติมอร่อยมาก
สวัสดีค่ะเข้าสู่รายการซูกัส
เย
เย้วันนี้นะคะ
้
คุณแม่พาน้องซูกัสนะคะ มาที่ Mini Trail The Sea นะคะ ที่ปราณบุรีค่ะ
ใช
จากคราว่ที่แล้วพาน้องซูกัสไปที่เขาใหญ่เราเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ มาที่ทะเลนะคะ
ใช
เราจะมาเล่น
่
เล่นอะไรดีคะเล่นที่ทะเลกันค่ะ
ไปเล่นทราย
ขายไอติมนะคุณพ่อเราจะมาเปิดตลาดกันที่ทะเลที่นี่เลยนะคะ คุณพ่อที่ปราณบุรี
ไปเราไปเดี๋ยวไปเรื่องไหนเลย
เราไปทัวร์ข้างในกันดีกว่าค่ะไป
นี่เอา
อ้าว
เอาไปห้อง
ไปห้องเลย
ไล่หมาทั้งนั้น
ไปไล่ห้องแล้วพี่พี่
ไล่ห้องฮะอ่านึกพี่นึกว่าไล่พี่เตตัสเราไปดู
นู้น
ห้องของเฮฮาก่อนไหมหรือว่าจะไปของเราไปของเราดีกว่า
ไปของเรากันดีกว่าค่ะ
ไปของเรานี่ทางเรา มีตุ๊กแกด้วยนะน้องกัสดูสิ
ตุ๊กแกมาต้อนรับเราเลยนะคะคุณพ่อ
โอ้ยตุ๊กแกตัวใหญ่มากเลย
ใช่ค่ะ
นี่ ทางเข้านะครับนี่ก็จะมีตุ๊กแกรอรับน้องสกัดอยู่
คือ ทางเข้าจะเป็นสวนนะคะ คุณพ่อดูสิ
เออตามพื้นก็จะมีดาวด้วย
มีปลาดาวนะคะมี
โอ้ดูข้างในก็ร่มรื่นมากเลยนะ
วันนี้บรรยากาศดีนะคะ ไม่ร้อนเลยคุณพ่อดูสิ
ดีมากครับฝนตกทั้งวันเลยนะ
<laughs>
เออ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  อยากเล่นน้ำมาน้องสกัดนะ
อยากได้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคุณพ่อเตรียมการมาอย่างดี
นี่ตรงนี้ก็จะมีสระตรงกลางอยู่
เอาตักทรายอ่ะ
นี่
อ๋อจากทรายเหรอคะ
นี่มีสระน้ำมีตรงกลางนะนี่ สระกว้างมากนี่ห้องน้องสกัดอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้
นี่ครับ
ข้างบนก็สามารถขึ้นไปดูวิวได้นะคุณพ่อตอนเช้า
ใช่มีดาดฟ้าด้วย
เราให้น้องสุการเป็นคนรีวิวนะคุณพ่อถอดรองเท้าเลย่ค่ะ
นี่ก็ ใช ถึงห้องน้องสกัดแล้
เอาสุการถอดรองเท้าก่อนค่ะ
ว อ่ะเปิดเลยค่ะเปิดเลยค่ะ
ถอดรองเท้าด้วยค่ะ
นี่ประตูก็จะดันเราเข้าไปอย่างนี้นะครับว้า
ประตูใหญ่มากนะคุณพ่อ
ว สวยมากนะครับนี่ของเล่นนะน้องสกัด
เราจะมาห้องนี้กับคุณพ่อห้องรับแขกก่อนค่ะ
ทิ้งไว้ นี่ ใช่โอ้โหใหญ่มากดูดิ
ห้องรับแขกสวยมากคุณพ่อดูสิ
ใช่ ดู ดีเลยอ่ะดูดิเพราะว่า
อาจจะเล่นหน่อยนะคะน้องสุการเล่นนะคะ
เห็นวิวทะเล นี่ก็เป็นเป็น
ใช่อันนี้ก็เห็นวิวนี่คุณพ่อมีต้นไม้แล้วก็มีสระว่ายน้ำใหญ่นะคะ
ใช่ ตรงนี้เป็นครัวนะครัวเล็กๆทำอาหารได้นิดหน่อย
นี่ค่ะ มินิมินินะคะ
นี่ตรงนี้ดิพ่อชอบตรงนี้ เพราะตรงนี้จะเห็น
เห็นวิวนะคะนี่คุณแม่เปิดให้
วิวทะเลนะโห ดูดูดูพี่เมย์กับพี่ข้าวกำลังถ่ายคลิปกันอยู่นะนู้น พี่เมย์พี่ข้าวถ่ายคลิปอยู่
นู่นค่ะ คุณพ่อดูสิมีวิวทะเลแล้วก็วิวภูเขาด้วยเห็นปะ
ใช่ตรงนั้นเป็นเกาะนมสาวนะครับตรงนี้เราก็จะมี
เราจะไปดูสระว่ายน้ำกันดีกว่า
สระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับนี่ สระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะ
สวยมากนะคะคุณพ่อคุณแม่ชอบที่นี่นะคะ
ไอ้ปวดไข่น้ำ
อย่าเพิ่งลงไปนะอย่าเพิ่งลงไปนะ
เราสามารถโยนได้คุณพ่ออ่ะเราสกัดโยนลงไปในสระ
ใช่เดี๋ยวเราเล่น เย
เดี๋ยวตอนเราเราเข้ามาเล่นกันนะคะคุณพ่อเนาะ
้ ใช่มีเปลด้วยนะตรงนี้วิวดีมากเห็นเกาะนมสาวชัดเจนนะเรามานอนเปลได้แล้วก็ดูวิวด้วยนะเอ้ยตรงนั้นตกน้องสกัด
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงห้องนอนแล้วนะคะเนี่ยสามารถติด กับสระเลยคุณพ่อ
ใช่ เดินเข้าห้องได้เลยนะ
พอเราเปิดห้องเข้ามาวู้ฮู้อาจจะลงนิดนึงนะคะนี่
ดูสิ โอ้
วู้ฮู้
ดูสิ
มีเรื่อง
นี่ครับห้องนอนของน้องสุกัสนะ
ห้องนอนนะคะข้างในก็กว้างนะพ่อคุณพ่อห้องน้ำอ่ะ
ข้างในก็จะมีสองห้องนะนี่คือห้องของน้องสุกัสนะ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะคุณพ่อห้องห้องน้ำกว้างๆนะ
ใช่เตียงใหญ่ห้องน้ำกว้างด้วยโอ้โหดูที่อาบน้ำดิ
น้องสุกัสเล่นอาบน้ำสบายเลยค่ะคุณพ่อ
กว้างมากเลยนะนี่
มีปลาดาวด้วยนะคะน้องสุกัสบอก
ใช่มีปลาดาวด้วยนะมาเดี๋ยวดู
ห้อง
อีกห้องหนึ่ง
อีกห้องหนึ่งนะคะ
นี่บนหัวเตียงนอนมีกระต่ายด้วยเห็นไหม
มีกระต่ายด้วยเห็นไหมคะ
กระต่ายที่น้องสุกัสชอบนะ
โอ้ย
นี่แล้วก็เป็น ห้องคุณตาคุณยายตรงนี้
กระต่ายกินแครอทน้องสุกัสบอกคุณพ่อ
ห้องห้องห้องคุณตาคุณยาย ก็สวยสะอาดนี่ครับยังไม่ได้ใช้งานเลย
อู้อันนี้วิววิวสวนนะคุณพ่อ
ใช่นี่สะอาดมากเห็นไหมเขาพับผ้าไว้เรียบร้อยมากเลยนะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงห้องพักของพี่พี่ HehaaTV แล้วนะคะเราเข้าไปดูกันค่ะคุณพ่อ
ใช่แล้วเขาดูว่าเป็นยังไงนะ
โอ้รองเท้าเกิดกาดแล้วคุณพ่อดูสิ
เราจะเข้าไปป่วน
เข้าทางไหนเอ่ย
เข้าทางนี้ครับประตู
ตรงนี้นะคะน้องสกัดผักเลยกับพี่เทตัสตูใหญ่มาก
อืม อ่าด
โอ้โหู
ข้างในครับเละมาก เพราะว่าเพิ่งถ่าย Free Fire อันนี้ใหญ่กว่าของเราอีกนะ
ใช่ดูแบบเป็นเป็นแบบว่าพรีเมียมมากคุณพ่อนี่เราเล่นกีตาร์ตรงนี้ก็ได้นะคะ
นี่ นี่ห้องแรกก็คือห้องพี่เมย์นะพี่เมย์พี่ข้าว พี่เมย์พี่ข้าวก็จะนอนห้องนี้ ดู
บรรยากาศดีมากคุณพ่อ
มีสามเตียงแต่นอนสองคนนะ
<laughs> บางคนมาเตียงไงคุณพ่อไม่ทะเลาะกัน
ใช่ ต่อไปก็เป็นห้องของ พี่ทีมงานครับ
อ๋อพี่ทีมงานนอนตรงนี้นะคะเรียบเรียบเรียบง่ายมากคุณพ่อไม่มีอะไรเลย
ใช่ พี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่นิวก็จะนอนห้องนี้นะ ดู ข้างในก็จะมีห้องน้ำนะห้องน้ำจะแยกเป็นสองห้องอาบน้ำไปสองคนดูโอ้โห
ห้องนี้
นี่ก็เป็นห้องที่หนึ่งนะ อืมดีมากเลยนะอันนี้เป็นโซนครัวนะครับตรงนี้เป็นครัวเคาน์เตอร์
ห้องนี้ก็เป็นห้องน้ำพ่อ ห้องน้ำใหญ่มากเลยนะคะ
อันนี้เป็นห้องของพี่ซีนห้องพี่ซีน
อ๋อไม่ใช่ห้องน้ำเหรอคุณพ่อ
นี่ห้องพี่ซีนกับห้องพี่เจมส์ตี
ไหน โอ้ใหญ่มากนี่ข้างบนเป็นอะไรคุณพ่อทำไมดูแบบสูงสูง
นี่นอนนอนสามคน ข้างบนก็จะเป็นแบบที่
อ๋อ
มีแสงระบายอากาศสวยๆนะ
โอเคค่ะไปแล้วสกัด
นะเอาสักครั้งเร็วว้าวนี่ ตรงนี้มีเคาน์เตอร์นะตรงนี้ครับทำอาหารนะมีแก้วไวน์ด้วย โอ้
ใคร
โหนี่กำลังหนีบผมก็อยู่นะ
กำลังหล่อกันอยู่นะคะพี่ๆ
พี่ซีก็กำลังร้องเพลงนะ โอ้พี่เจก็ฟังหมอลำ
กำลังหล่อกันอยู่นะคะ
ดูว่าทรงผมมาหล่อๆพี่ทิวนะฮะ นี่ทรงอะไรเนี่ยทรงหน้าม้าเหรอ ไหนพี่ทีมดีดเพลงสักเพลงให้น้องเต้นสิ อ้าว
สนใจแมวแล้วค่ะ
น้องน้องสนใจแมวโอ้ยมีแมวด้วยนะ
มีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะเนี่ยคุณพ่อดีจัง่เลย
ใช
แล้วก็มีเตาเลยเนาะเราต้องทำกับข้าวแล้วคุณพ่อเนาะ
ใช่ ดูน้องสุกัสดูแมวใหญ่นะ ระวังนะระวังนะตื่นเต้นครับเพิ่งเจอ
อยู่บ้านไม่ได้เล่น
เพิ่งเจอเจอแมวแบบใกล้ๆนะกลัวเปล่า กลัวไหม เอามาแล้วมาแล้วใครไปเรียกอ่ะ
เอา
แมวไปแล้ว
แมวไปแล้ว
บายบายแมวยัง
ทำไม
ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นบนดาดฟ้าแล้วคุณพ่อดูสิ
โอ้โหเห็นภูเขา
ใกล้ภูเขามากเลยนะคะเนี่ยแค่ห้าร้อยเมตรเองฮะ
ใช่ มีภูเขาสองลูกนะนี่มุมนี้ลูกหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็มีเกาะนมสาว
ใช่ค่ะคุณพ่อแล้วก็
ลูกเรียนวี
ใช
พี่ HehaaTV ก็กำลังถ่ายละครกันอยู่นะคะพี่ๆ
่ ถ่ายคลิปกันอยู่ วี เอส วี เอส ไม่ใช่ละครฮะ วี เอส นะ
แล้วก็มีพี่ๆแฟนคลับนะคะกำลังกรี๊ดกราร์ดอยู่คุณพ่อ
ใช่ดูพี่เก่งครับพี่เก่งขับกีตาร์กีตาร์พี่เมย์พี่ข้าวอยู่นะฮะข้างล่าง ดูที่เต็มเลย
ขี่มอไซค์มาแล้วคุณพ่อ
ใช่
เราจะไปเนี่ยคุณพ่อไปเล่นทะเลนะคะไปทำร้านไอติมดีกว่านะสกัดเนาะ
ใช่จะเล่นทราย เราจะไม่เล่นทราย
โอเค
เราไปเล่นทรายกันดีกว่านะคะโอเคไหมคะ
เล่นทรายเสร็จแล้วก็จะเล่นน้ำนะลูกนะ
เราจะเป็นแปลงเป็นนางเงือกนะคะพี่ๆ
ไปพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้ว
มาพอยิ้มหวานให้กล้องกันค่ะยิ้มหวาน อ่ะเต้นก่อนเดี๋ยวคุณแม่พาไปดึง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 เออเออตอนนี้นะคะคุณแม่ก็พาน้องสุกัสกับพี่เตตันนะคะมาที่ทะเลแล้วคุณพ่อ
โอ้โอ้โอ้ เย
เรามีอะไรกันบ้าง
้ ดู
นี่
ดูแต่งตัว
คุณพ่อดูคุณพ่อดู
ดูแต่งตัวนะครับเป็นปลานางเงือกใช่ไหมเนี่ย
เป็นนางเงือกคุณพ่อ
นางเงือกสีชมพูลูก
นางเงือกมีเป้ด้วยนะคะ
โอ้ดูนางเงือกมีขาครับนี่ดู
<laughs>
นี่เราจะ
เดี๋ยวจะมีอันนี้
เดินลงมาที่ชายหาดกันนะครับโอ
โอ้คุณพ่อ
้
ฟ้าสว่างมากเลยฝนไปแล้วคุณพ่อฝนไปทางโน้นแล้วค่ะ
ใช่ ใช่วันนี้ตกทั้งวันเลย
แต่ว่าพอบรรยากาศเป็นใจให้น้องซูกัสกับคุณแม่เล่น
เราถ่ายงานกันยากมากนะครับนี่จะได้เล่นน้ำเลย
คุณแม่เล่นตักทรายอ่ะ
เราจะทำอะไรกันก่อนดี
เราจะมาตั้งแผงขายของนะคุณพ่อตั้งตรงไหนดีคะ
นี่ นี่เลย
มา
ตรงนี้
ตั้งแผงขายของกันดีกว่า
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยเอาเลยจัดการเลย
ตรงนี้เลยค่ะ
เราจะมาทำไอติมแล้วก็ตักทรายกันด้วยนะ
นี่ค่ะนี่นะ
อยู่ในใจนี้
นี่น้องสกัดสะพายกระเป๋าเป้มานะครับ
กระเป้ตักทรายโดยเฉพาะคุณพ่อดูสิ นี่ค่ะ
นี่น้องสกัด
พี่เสร็จแล้วของเขา
นี่ก็จะเป็นเครื่องทำไอติมนะเองโอ้โหดูสิ
แล้วมีผู้หญิงด้วยนี่
ใช่เหมือนน้องสกัดเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องทำไอติมดีกว่า
นี่ค่ะ
คุณแม่ซื้อมาโอ้โห ไอติมทรายน่ากินนะ ดูสิ
ดูสิ
เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะ
ค่ะคุณพ่อเราประกอบกันเลย เราทำไอศกรีมเสร็จแล้วคุณแม่จะทำปูให้ พี่ๆเจตัสกับน้องสุกันนะคะนี่ ปูของเรา
เป็นปูนะครับ
คุณพ่อปูมีเปลือกหอยด้วยนะดูสิ
นี่ไอติมนะครับนี่ของพี่ติตาไหนไอติมของน้องสุกัสน่ากินไหม
ใกล้ถึงแล้วคุณพ่อใกล้เสร็จแล้วค่ะ
ดูร้านของเรานะนี่มีร่มด้วยนะกันแดด
กันแดดกันฝนนะคะคุณพ่อ
อ่าไอติมจ้าน้องสุกัสขายไอติมสิ
ไอเต้นเลยค่ะ
ไอติมจ้า นี่คุณพ่อก็เตรียมน้ำมาแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่าน้ำจะไหลลงตรงนี้ไหมนะดู โอ้ยหมุนใหญ่เลยดูสิโอ้โห โอ้โห พี่ปูนะครับพี่ปู พี่ปูแบ็คเทปนะครับนี่ เราก็เอาดินใส่เข้าไปนะครับแล้วเราก็เอาพี่ปูตบลงไปที่พื้นโพ ออกมาเป็น พี่ปูครับโอ้โหสวยมากเลยนะครับฝีมือพ่อนะนี่ดูอ่าเราขายไอติมอย่างเดียวครับไม่สนใจเลย ขายไอติมอย่างเดียวนะ ปึ๊บ
คุณโนดูของเซตัส
อ่าดินเต็มแล้วนะครับก็เอาทรายมาคว่ำลงในนี้เลยแพ้อ้าว
คุณโน
ไม่เป็น
แล้วเราก็เอานี่ครับใส่ลงไปใน หมวกของไอติมนะโอ้นี่พ่อทำดีไหมล่ะอ่าได้แล้วไอติมอ่าน้องสกัด ไอติมอร่อยมากไหนกินกินยังไงกินยังไง งับงับงับไงเร็วอ่ะโอเคเทเททิ้งไปแล้ว
คุณแม่จะให้น้องซูกัสนะคะลองไปเล่นทะเลนะคุณพ่อ
เดี๋ยวเร็วๆนางเงือกลงน้ำ
นางเงือกลงน้ำเดี๋ยววางของกันค่ะ
นางเงือกเราจะลงน้ำแล้วนะครับโอ้โหดูสิว่าน้องสกัดจะกล้าลงไหมเอานางเงือกพร้อมใส่ขาแล้วนางเงือกพร้อมใส่ขา
มาเลย พี่จะตันรอด้วย
โอ้พี่เดตัดไปแล้ว นางเงือกค่อยๆลงแล้วระวังนะระวังน้ำนะโอ้โห
ยืดมือแข็งนะคะ
กลัวกลัว
พี่ตันจับมือจับมือกันทางนี้
นางเงือกกลัวน้ำ
พี่ตันทางนี้พี่ตันทางนี้พี่ตัน
นางเงือกกลัวน้ำนะเอ
คุณแม่นั่งคุณแม่นั่งพี่ตันจะนั่งพี่ตันนั่งตรงนี้
๊ แม่นั่งแล้ว นี่โยนางสกัดนั่งด้วยเร็ว
เราจะกันนั่งด้วยมา
อ่ะนางเงือกกลัว
นางเงือกหนีน้ำนะคุณพ่อ
นางเงือกแผ่น้ำขึ้นไปแล้ว
นางเงือก
โอ้อะไรเนี่ย
นางเงือกหนีน้ำนะคะพี่พี่
อ้าวน้องสุกัส เขาไปกันหมดแล้วเนี่ยแม่เขาหนีกลับบ้านแล้วเนี่ย น้องสุกัสยังตักทรายอยู่คนเดียวแล้วเอาแม่ไปแล้วแม่หนีแล้วน้องสุกัส ตักต่อหรือจะเข้าบ้านอ่ะตักต่อเฉยนะงั้นพ่อไปแล้วนะ พ่อไปแล้วนะแม่ไปแล้วนะไปดูปูดูปูพ่อไหมไปไปดูปูกันเร็วนี่เดี๋ยวพ่อพาดูปูนะนี่น้องน้องสุกัสไปดูดูปูนะครับนี่ไงดูปูเต็มเลยดูสินี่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 โอ้ดูปูของรูเนี่ย นี่นี่ปูอยู่ข้างในเนี่ยนะ อ้าวไปปิดรูแล้วพี่ปูจะออกยังไงอ่ะนะ อ้าวพี่ปูไปเปิดรูพี่ปูตัวเองปิดไปแล้วนี่ยังมีอีกรูหนึ่งนี่มีอีกรูหนึ่งนะ นี่มีสองอ้าวน้องสกัดเปิดรูให้พี่ปูด้วยนะ
ความสนุกของน้องซูกัสกับการมาเที่ยวทะเลกับพี่ๆ HehaaTV ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ ในคลิปหน้าน้องซูกัสหัดว่ายน้ำเองเป็นครั้งแรก และก็ยังเล่นซ่อนแอบกับคุณแม่แล้วก็พี่เตตัสด้วยนะ อย่าพลาดคลิปหน้าสนุกแน่นอน